สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาเรียนกันในรายวิชาวรรณคดีลำนำนะคะ วันนี้นะคะเรามาขึ้นกันในบทใหม่นะคะ นิทานเรื่อง ดอกธนูกับเจ้าชายน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในบทเรียนกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้คำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงเนื้อหาของบทเรียนนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะไปฟังคุณยายเล่านิทานเรื่อง ธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจาก กระจิริดสิทธิศักดิ์หมายถึงยังเป็นเด็กเล็กดูองอาจ กริ้ว หมายถึง โกรธ เกษมสาร หมายถึง ชื่นชม ยินดี คลาไคล หมายถึง เดินไป จตุบาท หมายถึง สัตว์สี่เท้า เมื่อน้องๆ ได้ดูน้องๆ รู้ไหมครับ